ไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โล เป็นสี่ประตูตัวเตี้ย รับประกันเลยว่าใหม่จริงๆ ดีจริงๆ และอยากให้มาลองสัมผัส อยากให้มาทดลองขับ พร้อมกันหรือยังครับที่จะเป็นเจ้าของสี่ประตูตัวเตี้ยแต่งหล่อๆไม่มีการเก็บเพิ่มใช้เงินออกรถหนึ่งร้อยบาทในการจองเท่านั้นเครดิตดีนะครับเกินสองปีขึ้นไปดอกเบี้ยรับไปเลย สองจุดเก้าเก้า เริ่มต้นแบบนี้ดีมากๆนะครับผมอันนะฮะเรามาอยู่กับเจ้าคันนี้นะครับ ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า ตัวปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โล เป็นสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้พร้อมวงเล็บอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับซึ่งมันจะกลายเป็นรถที่ไม่ค่อยได้เจอกันแบบง่ายๆในอีกหนึ่งลำดับนะเพราะว่าอย่างส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันก็จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาซะเป็นส่วนมากนะครับคันนี้สีขาวเดิมๆเลยครับ warranty ศูนย์เหลือแถวบ้านที่เราพักอาศัยอยู่ศูนย์ อี ศูนย์ที่ไหนใกล้อยู่ที่นั่นสามารถเอาไป service ต่อประวัติศูนย์ให้เป็นเหมือนกับตอนออกป้ายแดงครั้งแรกได้เลยนะครับตัวนี้กระจังหน้าจะเป็นสองชั้นเขี้ยวเล็กนะครับโฉมปียี่สิบสอง ยี่สิบสามไฟหน้า Full แอล อี ดี แต่ตัดหมอกเป็นตัวหลอดไส้แบบฮาโลเจนนะครับคราวนี้เรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง กลัวจริงๆเลยนะฮะเพราะว่าหลายท่านเนี่ยกลัวว่าแบบเครื่องมันจะโดนยมมาเครื่องมันจะมีการย้อมแมวมาอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับของอันเนี่ยมีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้หกเดือน หนึ่งหมื่น กิโลแล้วก็มีการรับประกันโครงสร้างให้ด้วยอย่างเดียวเนี่ย ที่ไม่เหมือนเดิม นั่นคือจะเป็นในเรื่องของตัวท่อ แต่ไอสายสีน้ำเงินที่เราเห็นอยู่เนี่ยตัวนั้นคือวัดบูทนะครับอันนี้หลายคนน่าจะเคยทราบเคยได้ยินกันอยู่แล้วนะฮะ เอ บี เอ บี เอส ทุกอย่างติดตั้งไม้ครบหมดนะครับซอกในเดิมๆคานหม้อน้ำบนล่างเดิมๆแบตเตอรี่เหลือเต็มๆไส้นงไส้ในทุกอย่างเดิมหมดนะฮะไม่มี remap ไม่มีอุด อี จี อาร์ นะครับรถสี่ประตูเนี่ยเดิมๆเนี่ยจริงๆถามว่า ขายได้ไหม มันมาตั้งแต่ป้ายแดงมันก็เดิมอยู่แล้วถูกต้องใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดอย่างส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นวัยรุ่นใช้กันเยอะหรือว่าอย่างบางคนเนี่ยที่เป็นสาวกอีซูอยู่แล้วเนี่ยตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เข้าใจแบบง่ายๆเลยครับยังไงเขาก็ต้องอยากได้ล้อแม็กอยู่แล้วจัดทรงนิดนึงให้รถมันดูมีมิติให้รถมันดูมีทรงหน่อยนึงไม่จำเป็นที่ต้องไปแต่งไปแข่งไปแรงกับใครเราแค่มีเป็นของตัวเราเองแต่ขอให้มันสวยเนี่ยอย่างที่ใจเรานึกทำได้ไหมทำได้เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างฮะ คันนี้เบิกแม็กใหม่ให้นะครับเป็นลาย ซี ยี่สิบแปด ข้างหน้าเนี่ยจะใส่มาเป็นเก้าครึ่งข้างหลังก็จะเป็นตัวสิบครึ่งนะครับแล้วก็ยางที่ใส่อยู่ถ้าเกิดเป็นตัวยางหน้านะครับจะเป็น สอง สี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด นะฮะ ฝาครอบดุมมีนะครับ สี่ยี่แปด สวยๆเลยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยรถมันมีการจัดทรงมา นั่นหมายความว่ามีการตัดสปริงมานะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าบางคนอาจจะยังไม่พอใจก็ยังมีนะ ยังมีนะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตัดลงเพิ่มไปมากกว่านี้ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็โลโก้มันจะไม่ได้เขียนว่าเป็น อี ซู นะฮะ มันจะเขียนว่าเป็นตัว cab four นะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างจากตัวสเปค cab แล้วก็ cab ตัวเตี้ยอย่างชัดเจน คิ้วกันศาสตร์มีฟิล์มซิ่งซิ่งติดมาเป็นตัวเบอร์สีดำ อันนี้มันก็เรียกได้หลายอย่างครับ ถ้าเกิดอย่างแบบเนี้ยเราจะบอกว่าเป็นการแต่งสวยก็ได้ เพราะว่าเครื่องเครื่องอะไรพวกนี้มันก็ไม่ทำเครื่องซิ่ง เปลี่ยนเทอร์โบใหม่ใส่ตัวอ่าเทอร์โบอนุกรมนู่นนั่นนี่ มันก็ไม่ได้ใช่ถึงขนาดนั้นถูกต้องใช่ไหมครับ คราวนี้ดูภายในกันบ้างฮะ วงเล็บในตอนแรกได้ยินกันชัดไหมครับว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ คือถ้าเกิดอย่างตัวรุ่นย่อยเนี่ย อันนี้เราจะนับว่าเป็น แอล ดี เอ ก็คือจะเป็นตัวรองท็อปนะฮะ เกียร์ออโต้ หก สปีดเหมือนเดิมในรหัส อาร์ แซด สี่ อี ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า พวงมาลัย multi นะครับ จอ touch screen มี กล้องมองหลังยังมีให้เลยครับ ต้องยอมรับว่าอย่างหนึ่ง อีซูโฉมที่เป็นพลานุภาพพลิกโลกขึ้นมาเนี่ย ออปชั่นแม่งดี ออปชั่นแม่งดี เพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว แอล ดี เอ หรือว่าจะเป็นตัว Z เนี่ยพวกเนี้ยซื้อได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องไปเสียเงินทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเป็นพวกแบบ accessory เล็กๆน้อยๆอันนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวนี้มันจะมีอีกทรงด้วยนะฮะ คือนิยมใส่ล้อตัวสูงขอบ สิบแปด แล้วก็ยางแบบบางๆหน่อย สวยเหมือนกันนะ แต่ของเราตอนนี้คือยังไม่มีเราจะใส่ให้มาเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนยางหลังเนี่ยก็จะเป็น สองเจ็ดห้า สี่ สี่สิบ นะครับ สองเจ็ดห้า สี่สิบ นะ ข้างหน้าข้างหลังก็คือแบบจะหนาขึ้นมากว่าเดิมนิดนึง แล้วก็มีการดัดแหนบกับใส่กล่องโหลดไว้นะครับ ถือว่าไม่ได้กระแทกหรือว่าไม่ได้กระด้างอะไรมาก เพราะว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมันเตี้ยเกินไปเนี่ยเราเผื่อสำหรับในเรื่องตัวการบรรทุกบ้างไว้ก็ดีนะครับ หรือว่าคนนั่งอยู่ภายในเยอะ อันนี้เราก็เผื่อไว้บ้างก็ดี มันจะได้ไม่ต้องแบบติดซุ้มอะไรพวกนี้มากจนเกินไป แต่ถ้าเกิดยังถามว่าอันสามารถที่จะทำเว้าคัสซีให้ได้ไหม อันทำให้ไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องบอกเรียนให้ทราบกันอย่างชัดเจนเลยว่าอันไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะตรงนั้นเป็นการตัดต่อโครงสร้างตัวรถ แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าพี่ๆเพื่อนๆออกไปแล้ว อยากจะเอาไปทำแบบนั้นทำได้ ไม่มีปัญหาเลย นั่นคือความต้องการของพี่ๆเอง เอาไปทำเพิ่มเติมหลังจากซื้อจากอันไปแล้วได้นะครับ แล้วก็ด้านท้ายเดิมๆ ไฟท้ายตัวท็อป ไฟเบรก แอล อี ดี อ่า เป็นประมาณนี้เลยนะฮะ ไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่มีอะไรเยอะมากนะครับกำลังพอดี ทรงกำลังสวย จับต้องได้หมดทุกอาชีพ ก็ถือว่า ประหยัดกว่าป้ายแดงเยอะไหมสำหรับในส่วนตัวมองถือว่าเยอะนะครับ เพราะว่าอะไรหนึ่งนั่นคือรถใหม่เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลสองนั่นคือเราได้เป็นสี่ประตูสามนั่นคือคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ เพราะฉะนั้นรถปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยไม่ใหม่เทียบเท่ากับป้ายแดงไม่ได้ เราจะพูดแบบนั้นได้ไหมไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยรับประกันเลยว่าใหม่จริงๆดีจริงๆและอยากให้มาลองสัมผัสอยากให้มาทดลองขับคราวนี้ราคาดีกว่า อันอาจจะบอกว่าคันนี้ไม่ได้แพงที่สุดหรือว่าถูกที่สุดนะแต่คันนี้อันขาย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็น่าจะเป็นสี่ประตูตัวเตี้ยมือสองที่ดีที่สุดที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะตอนนี้นะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆอยู่ต่างจังหวัด ถ้าเกิดสนใจสี่ประตูตัวเตี้ยคันนี้อันกำลังเล่าให้ฟังอยู่ตอนนี้โทรติดต่อได้เลยนะครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ ไม่รู้ว่าจะมีเครดิตกันไหมหรือไม่รู้ว่าจะไม่มีเครดิตกันหรือเปล่าไม่เป็นไรครับอยากได้โทรมาอย่าติดแบล็คลิสต์อย่าติดเครดิตอย่าติดล่าช้าพอของแค่นั้นเองที่เหลือเนี่ยเงื่อนไขของอันเนี่ยมันมีไฟแนนซ์รองรับเยอะเพราะนั้นเราจะไปแคร์กับธนาคารเดียวมันเป็นไปไม่ได้นะครับสิ่งหนึ่งที่อันจะแคร์ก็คือคุณลูกค้าเราพึงพอใจกับยอดจัดแบบนี้เราพึงพอใจกับธนาคารนี้เรามีการตั้งงบดาวไว้แบบนี้บางคนไม่อยากจะใช้เงินออกรถเลยมันก็จะมีเป็นตาม step ขั้นตอนไปอันพูดให้ฟังเข้าใจแบบง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนเราเหมือนคุยกันแบบพี่น้องอายุเยอะกว่าก็คิดว่าเป็นน้องคนหนึ่งนะครับอายุไล่เลี่ยกันก็คิดว่าเป็นเป็นเพื่อนคนหนึ่งก็แล้วกันนะครับตัวนี้ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ โทรติดต่อมาได้เลยนะฮะนานๆจะมีเข้ามาแบบนี้สักทีหนึ่งแล้วก็พวกลงพวกล้ออะไรพวกนี้จัดส่งไม่มีการบวกเพิ่มอันทำให้ฟรีโทรติดต่อมาได้เลยนะครับ